เพื่อนๆ miniworld อัปเดตแล้วนะ เพิ่มองค์ประกอบทางมหาสมุทรมากมาย คลิปนี้เรามาดูกันว่าตอนนี้ตกปลาจะได้ตกสัตว์ทะเลอะไรมาบ้าง หาตำแหน่งดีๆ เริ่มทริปตกปลาของเรานะ อะไรวะ ทำไมไม่ได้สักทีอ่ะ รออีกหน่อยนะ ทำไมไม่มีการเคลื่อนไหวเลย หรือว่าวันฝนตกตกปลาไม่ได้วะ ลองเปลี่ยนตำแหน่งดีกว่า